สวัสดีครับ ก็มาต่อกันนะครับ ที่เกริ่นไว้นะครับ ว่าจะมาพูดเรื่องการบวกลบเอกนามนะครับ ก็อันดับแรกก่อนนะครับ ดูนี่นะครับท่านผู้ปกครองอันตัวนี้นะครับ 2x กำลัง2นะครับวงไว้นะครับกับลบ x กำลัง2หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าคล้ายกันนะครับ คำว่าคล้ายกันก็คือนำมารวมกันได้ หรือบวกลบกันได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นกรณีนี้มันมี x กำลัง2 2ตัว ลบไป1ตัวก็เหลือตัวเดียว นะครับ อันนี้คือคล้ายกัน นะครับ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้คล้ายกันเห็นไหมครับได้ 10x นะครับ ตัวนี้โดดเดี่ยวเลยครับไม่มี นะครับ ไม่มีตัวไหนคล้าย 3y กำลัง2เลยนะครับ ก็นำไปรวมกับใครไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับ ไม่มีคู่ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับท่านผู้ปกครองจะเห็นว่าเอกนามคล้ายดูง่ายๆครับ หน้าตาคล้ายกันเพียงแค่ มีตัวเลขที่ต่างกันนะครับ ก็สามารถนำไปรวมได้ อย่างกรณีข้อ2นะครับ x กำลัง2 x กำลัง2คล้ายกันกลายเป็น 2x กำลัง2เห็นไหมครับ เอาไปสอนลูกง่ายๆครับ ไม่มีอะไร 5x ลบ 3x 5ลบ3ได้เท่าไหร่ครับ2เห็นไหมครับ ได้2นะครับ6ค่าคงที่เป็นเอกนามจำได้นะครับ6บวกกับอะไรครับ บวกกับ2ได้8นะครับ คล้ายกันนะครับ อันนี้ไม่คล้ายขีดไว้ ก็เติมเลยครับ ไม่คล้าย อันนี้คล้ายครับ 4xy กับ 5xy คล้ายกันได้ 9xy นะครับลบ xz กับบวก 7xz นะครับ อันนี้เป็นลบ8กับบวก7ได้ลบ1อันนี้คล้ายนะครับ แล้วก็บวก2บวก2นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ยากนะครับ จับตัวที่คล้ายกันมารวมกัน มาบวกหรือลบกันด้วยตัวเลขที่เป็นสัมประสิทธิ์นะครับ เจอกัน part ต่อไปนะครับสวัสดีครับ